สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารบางกอกดินเนอร์เธียเตอร์ชั้นสอง ห้องพระนครสาม สวนสยามกรุงเทพ สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยหรือสธทท จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยนายกันตพงษ์ธนเนืองโรจน์นายกสมาคม กล่าวรายงานถึงผลงานที่ผ่านมาในรอบปี ได้ความร่วมมือส่งเสริมการขายและการนำนักท่องเที่ยวเข้าสู่โปรแกรมแต่ละโปรแกรมแต่ละจังหวัดอย่างราบรื่น และเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยว โดยร่วมมือกับการรถไฟแห่งประเทศไทย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสมาชิกสมาคม เป็นหลักในการช่วยการส่งเสริมการท่องเที่ยว และช่วยการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้เป็นหนึ่งเดียวกัน นอกจากนี้นายกันตพงศ์ยังได้แจ้งข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวทุกท่าน ในมติการประชุมมีความเห็นว่า ต่อจากนี้สมาคมจะรับพิจารณาทั้งสมาชิกสามัญซึ่งเป็นบริษัททัวร์และสมาชิกวิสามัญซึ่งเป็นผู้ประกอบการธุรกิจด้านการท่องเที่ยว จะสามารถมีสิทธิพิเศษเท่ากันหมดโดยได้รับการร่วมกันในการเชื้อเชิญแนะนำนักท่องเที่ยวให้ร่วมเดินทางกับทริป โดยสมาคมจัดขึ้นเป็นการรวมตัวอย่างยั่งยืน เพื่อประโยชน์กับสมาชิกเป็นหลัก ขอเพียงท่านสมาชิกเป็นสมาชิกที่จดทะเบียนทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และรับรองจากบุคคลอย่างชัดเจนสำหรับสถานภาพสมาชิกปัจจุบัน ณ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือสมาชิกสามัญ สี่สิบแปด ราย สมาชิกวิสามัญ สิบหก ราย รวมสมาชิกทั้งหมด หกสิบสี่ ราย โดยบรรยากาศการร่วมประชุม มีนางวรินทร์ทองพูน ผู้ก่อตั้งสมาคม นางวรางคณาสุเมธวัน ประธานชมรมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยว และนายวิโรจน์สิทธิประเสริฐนันท์ อดีตนายกสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพ และมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ร่วมแสดงความยินดีด้วย